สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ เป็นเลยนะคะ ชื่นชมในพลังงานของคุณมากเลยก็คือเมื่อรู้ว่าตัวเองทำผิดนะคะ ตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้อง โดยที่ไม่ได้ลังเลว่าในวันนั้นคุณจะเสียใจมากแค่ไหน เออนะคะ แต่ขอเลือกทำในในสิ่งที่มันถูกต้องก็คือตัดจบจากคนคนนี้ไม่ขอยุ่งไม่ขอวุ่นวายอีก และมาทำทุกวิถีทางให้ตัวเองสามารถที่จะลดหรือว่าลดความเจ็บปวดอ่ะเออนะคะ ในวันนั้นคือเหมือนเป็นในสภาวะที่พยายามที่จะให้ชีวิตในแต่ละวันอ่ะเดินหน้าไปเรื่อยๆ โดยที่พยายามคิดถึงอนาคตของตัวเอง เพื่อที่จะได้ไม่ไปโฟกัสถึงความผิดหวังความเสียใจที่เขาคนนี้ได้มอบไว้ให้กับคุณ จนมาถึงณวันวันหนึ่งอ่ะคุณสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ คุณรู้สึกว่าคุณดีใจอ่ะที่วันนั้นคุณไม่ได้แบบโทษตัวเองอ่ะแค่ยอมรับว่าผิดแล้วก็แก้ไขทำในสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วก็คำนวณเส้นทางตัวเองใหม่ และเชื่อมั่นในพลังงานของตัวคุณเองว่าเมื่อเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องอ่ะคุณมีพลังงานที่แบบเชื่อมั่นอ่ะในตัวเองว่าเป้าหมายในอนาคตมันต้องดีสิ ในเมื่อฉันรู้แล้วว่าผิดและฉันหลงทาง ฉันก็คำนวณเส้นทางใหม่ และขอเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้อง สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะบอกได้เลยว่ามันก็คือความที่คุณแกร่งขึ้นน่ะ อืมเวอร์ชันใหม่ที่แกร่งขึ้น เวอร์ชันใหม่ที่เก่งขึ้น เวอร์ชันใหม่ที่ฉลาดขึ้น แล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความรัก เพราะคุณได้ประสบการณ์จากสิ่งสิ่งนี้มาแล้วนะคะ และนะคะ เชื่อว่าเมื่อคุณเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องเนาะพลังงานไพ่ขึ้นมาว่าคนที่ใช่จักรวาลจะส่งมาให้คุณนะคะ ถามว่ามีไหมมีนะคะนี่แหละเขาจะเข้ามา ซึ่งเป็นคนที่ใช่เป็นศีลเป็นคนที่แบบศีลเสมอกันกับคุณน่ะนะคะ เข้ามาในจังหวะแล้วก็เวลาที่มันใช่ ในส่วนของเขาหรือเธอคนนั้นเนาะถึงแม้ว่าจะมีหน้าที่การงานที่มันดี มีแบบเรียกว่าธุรกิจที่มันดีนะคะ มันก็คือภาพลักษณ์แหละที่เขาแสดงออกให้คนรอบนอกเห็นอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ลึกๆเขาอ่ะเขาก็พยายามค้นหาคนที่รักเขาจริงๆนะแต่ไม่มีนะคะ เพราะเขารู้ดีอยู่แล้วตระหนักดีอยู่แล้วว่า คนที่เข้ามาหาเขาอ่ะมันมีแต่คนที่หวังผลประโยชน์ทั้งนั้น อืมนะคะ ถึงจะมีมามากมายให้เขาเลือก แต่มันก็คือคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้รับในตอนนี้มันก็คือความเขาเรียกว่าความผิดหวังในเรื่องของความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะคนที่เข้ามามีแต่ผลประโยชน์แอบแฝงทั้งนั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่มันเกิดกับเขาหรือเธอคนนั้นที่ไม่ซื่อสัตย์ในความรักต่อคนที่เขาเคยเขาเรียกว่าต่อคน